บอกให้ดูเจียว
ตรงจุดไหนอมชมพูเขาพูด
ตรงไข่
จริงเหรอเปิดเลยได้ปะ
ทำไมนอนอ้าปาก
นอนหายใจทางปากเหมือนแม่เลย
ไม่
อย่าให้ขำตอนนี้อย่าเพิ่งให้หัวเราะ
นี่น้องยังเด็กอยู่ไม่กล้าแซวเดี๋ยวโตขึ้นก่อน ถ้าเป็นพวกเรานอนอ้าปากนี่คือเราจะเรียกว่าอะไรนะ
อมเหรียญ
อ้าปากผีอำ
ดูดิ
อมเลย มือทั้งหัวกะโหลกเท่ากำปั้นกูเองอ่ะดูดิ
กลับมาใหม่ไหม ไม่ไหว
แม่อยู่ทางนี้ไหมอยู่ทางไหน
วันนี้คุณพ่อหัวดำแล้วนะคะ
เอามา
มึงออกมาสิ
มึงออกมาเลยให้เขามีรูปครอบครัวเขาบ้างเขาไม่เคยมี
ไม่มี
ปีครั้งแรกมี
ครอบครัวแตกร้าว
ครั้งแรกก็คือตอนนั้นไง ตอนแต่ง
ต้องแต่ง อันนี้ก็
ชักภาพหมู่
อ้าปาก
คุณพ่อมาในรูปหัวดำแล้วนะคะ
อืม
มีคนบอกคุณเป็นเหมือนทอม คุณเป็นเหมือนทอม
ไม้ข้างเตียงอะค่ะ
แล้วเอาคุณแม่อยู่ข้าง
อันนี้เรามาดูคุณแม่
อ่า
แม่ยังไม่ได้เห็นหลาน
เออถ่ายกับแม่ด้วยเดี๋ยวถ่ายแม่กันเนาะ
เมื่อกี้แม่หนาว
อันนี้ชื่ออะไรนะ
นีลีน
ให้แม่อยู่นี่น้องไหน
ข้างไหนดีกว่า
ข้างนี้ก็ได้แม่จะได้เต้นหลานหน่อย
คุณแม่ของคุณแพทเข็นโดยคนงานที่บ้านแพท
มาที่บ้าน
เข็นโดยเจแอนขาหมูสุขุมวิท
เข็นโดยนี่อันนี้คือคุณแม่แพทกำลังจะบอก
อย่าเพิ่งแก้วอย่าไอ้แพทจะขำเนี่ยแผลแตก
เดี๋ยวแผลแตก
เดี๋ยวต้องมีดิบเข้าวันหนึ่ง
คุณแม่แพทมาแล้ว
ไอโบมันมาวันนี้ตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
แม่เวียนหัวแล้วล่ะ แอนต้องหันเข้าจะได้ถ่ายรูปได้ด้วย
สนใจจ้างเลี้ยงดูคนชราได้นะคะผู้หญิงเสื้อแดง นางโปรมาก
happy นะแม่นะ
ต้องหัน
นางโปรมาก
เอาหันเข้าแอนเออ
ไม่จับมือถือไม่จับมือถือ
เอาไปอย่างนี้ถูกป่ะ
ไอ้เหี้ย สะโพกไปโดน
เดี๋ยวแผลแตกอย่าเพิ่งยิ้มเดี๋ยวแผลปีเดี๋ยวแผลปี
โอเคนะ
โอเค
แม่รอไว้ก่อน
ป้าแต่ละตัวเนี่ยนะ
เขาโลหัวใจให้มึงตึงเลย
หักเงินเดือน หลานบ่นแล้วเนี่ยไล่กลับประเทศเลย
หลังบทและอ้าปากอย่างเดียว
เลื่อนโต๊ะได้ไหม
ดูคุณแม่มองแพทดินี่ลินอย่าพึ่งลูก ดูสายตาที่แม่มองลูก
โกโก้โกโก้ช่วยพี่เลื่อนโต๊ะหน่อยได้ปะ ดีมากเลยโกโก้นี่เป็นคนดีของพี่เสมอจริงๆเอาไปชั้นหนึ่งเลยลูก
เด็กเพิ่งคลอด
พี่แอนอย่าล้อเลียนดิ
น่ารักน่าชัง
ฝึกเลี้ยงลูกฝึกเลี้ยงหลาน
ลูกโป่งบางอีแบอีแอนมิดแล้วจ้ะ
ได้ปะ ระวังไอโฟนบินนะ
เดี๋ยวเขาจะชักภาพครอบครัวนะมีแพทมีแม่
เออจะ
ทำไมใครเขาแกล้งหนู
ผู้ชาย
เออ อ่ะ ได้อยู่ฮะ เอออยู่ให้แม่ใกล้ๆขอโทษนะคะดูดึงให้
จับแม่ดิฟใหม่ก่อนนะนึง
เออ ตอนนี้แม่จะโชว์โตเกียวดิฟ I want I ดิฟ
เล่นเล่นเล่น
แม่
คุณแม่จะโชว์โตเกียวดิฟ
เออ
เลิศไหมคะ
เลิศ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาพ็อปมาไว้ก่อนล็อกแม่ก่อนแป๊บนึง
หลับไม่รู้เรื่องเลย
เอาพ็อปมาไว้ข้างๆแม่ อีโก้โดนไป
คุณแม่ดูเหมือนน้ำตาคลอแบบด้วยความ
อืม ไม่ดีใจ
เปล่าแม่หิวอันนี้แม่ถามว่ากินได้ไหม
แม่อันนี้หลานลูกแม่ ไม่ใช่มักกะลีหน
แม่ตบเลยค่ะตบแม่จะตบหัวพี่แพท
โอ้แม่อยากจับเหรอคุยด้วย
คุณแม่จะคุยด้วย
ชอบนะแม่นะ แม่ปลื้ม
แม่ปลื้ม
แต่กูมองมุมตรงนี้เหมือนเบนซ์เลยอ่ะ มองมุมตรงนี้ลูกมึงเหมือนเบนซ์เลยอ่ะ
หัว
จริง
เอา
ไม่ได้มึงไง
เบนผัวเขาไหม
ไม่เหมือนมึงละตอนเนี้ย พูดไม่เข้าหูใช่ไหมป้าขอโทษ
เจนเจน
เจนตบปาก
แม่ทำอะไรไม่ถูกอายุแม่
แม่ร้องไห้
เลย ซึ้งนะแม่เนาะ
คุณแม่ซึ้งได้คนงานคนเข็นใหม่
แม่ดีใจ ใช่ไหม
คุณแม่ชี้ใครคนไหน
อืม
อ๋ออีนี่ใช่ไหม
นี่ลูกแม่อยู่นี่หนูเพื่อนเพื่อนลูกเฉย
อันนั้นแม่ อันนี้แม่ค้าขายกะเพราหมูแม่ อยากเห็นหันแม่มาดูหลาน
หลับแล้วหลับแล้ว
หลับแล้วอ้าปากวอแล้วภูมิใจเหรอแม่
เจนพูดดี
ทำอะไรยังไงจะคุยด้วยเหรอ
เจมีทุกอย่างนะคะยกเว้นกาลเทศะ
หน้าเหมือนพ่อ
อืม เดี๋ยวความดันป้าขึ้น กดใหญ่เลยนี่
เดี๋ยวความดันป้าขึ้น
แม่ก็ได้พูดไม่ฟัง
อ่า
คนงานใหม่ดูแม่ปลื้มนะ ดูปกป้องแม่ได้อะ
อืม
เอาไปช่วยแม่แม่
แพทเอตอนหยิบผ้าขนหนูที่กูห่ม
อ๋อแม่
แม่อยากจับหลานนะ
อ๋อแม่
หนาว
ไม่เขาอยากจับ
อยากจับเหรอ
อยากทัช
อืม
แล้วกูควรจะอุ้มหลานมาอุ้มแม่ไปดีวะ
อุ้มแม่มาดีกว่า อุ้มแม่มาวางตรงนี้
แม่ไปนอน
ไม่
ร้องเหรอเจนเจน
โอเคโอเค
เจนอย่าเอ่ยปาก
เออ
เอาสีด่าอีกสีถ่ายอยู่นะเอา
ถ่ายอย่างเดียวไม่ต้องพูด
จริงๆเหรอ
เงียบเลยเห็นไหม
เออ
โอเคไม่มีเสียงกูปั๊บเงียบเลย
จริง
แต่นะเดี๋ยวมีรูปอยู่นะ
เออ
รูปอยู่นะ
ลูกใครนะครูจินเหรอ
โอ้โหมันแกล้งกู
ลูกครูจินเหรอ JB
หลุดออกไปคือกูไปนั่นเลยนะ
ลูกครูจิน JB
กูไปฮ่องกงเลยนะ
นิเลียนหนึ่ง ตีแม่งดีกว่า
เวลาแม่มันนอนแม่มันก็อ้าปาก
อ้าปากอย่างนี้แหละ
ท่าเดียวกันเลย
ใส่นัดเหรอวะ
ไม่
ใช้ปากจุ๊บ
แม่ยิ้มใหญ่เลย
พูดถึงน้อง
โอเคค่ะแชร์ไปนะคะคนงานใหม่ของแม่
เมียงปองกำลังเป๊ะ พม่า
ส่งไปนั่นแหละ นี่แพทขยับจนแผลจะแตก
ไม่มึงขำเยอะไปเนี่ย
ห้ามขำห้ามขำลั่นเดี๋ยวลั่น
พี่บุ๊กมา
ฉันถือให้ไหม ฉันถือให้ไหม
ไม่เป็นไร ดี
ก็มีผมมาได้ห้อง
จมูกโด่งไหม
ยังไม่รู้หรอก แต่ก็น่าจะมานะ
จมูกโด่งแต่ปลายปีกจมูกก็หนาอยู่นะ
ไม่เป็นไร
มันก็รับทรัพย์
ได้เดี๋ยวป้าเบลพาไป
รับทรัพย์
นี่
มา
พูดอะไรคะ เลี้ยงเด็กวิธีพยาบาล
อ๋อโอเค
แขกมาเยี่ยมตึง ใครยังไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆเชิญ
เนี่ย
เอา อะไรยังไงแม่มองหน้าแล้วก็รู้
ทำหน้าแบบลูกที่หลับทำหน้าเหมือนเขาเอาทำปากอ้าปากอ้าปากหลับ
สั่งได้สั่งได้
อ่ะไม่นี่บอกว่าให้แม่ทำด้วย
ให้แม่ทำด้วย
แม่ทำแบบร้าน
ใครมาเลือกใครมา
ยังไงดีหมอจัดการเลย
เจอแล้ว
หมอลุยเลย
อ้าปากเหรอ
เป็นไงเบ่งออกมาเลยไหม
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่หิวเนาะไม่กิน
ไม่กินไม่กินลกเด็กเนาะพี่หอม
อยากหักคอแล้วก็
หนูไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แม่บอกไหว้พระ
แม่รู้ไหมว่ามี
รู้
แม่รู้ไหมว่า
พี่อ๋อมเข้ามาแม่หน้าบึ้งนะ
หล่อน้อยกว่าผัวแพทตั้งเยอะ
ใช่หัวไม่ทอง
ไม่นี่หัวดำแล้วค่ะนี่หัวดำแล้วค่ะ
หัวดำหัวดำแล้ว
สวัสดีค่ะหัวไม่ทองนะคะหัวดำแล้วค่ะ
แม่รู้ไหมว่า อะไรยังไง
รู้
แม่สัมผัสได้ค่ะคุณแม่สัมผัสได้
ไม่ใช่
อูน่ารักมากเลยอ่ะ พี่ตีนะ
อีเบียวจะร้องไห้
ไม่เหมือนสิ
แฟบเลยอ่ะ รถ
ท้องแฟบเนาะ
เขาผ่า
เตาออกยากเพราะตัวใหญ่
ใช่
ใช่ไหม3 โล 6เนาะ
ใช่ใหญ่มาก
เพราะว่าจำได้
สูง50อ่ะความสูง50เซนอ่ะ
ตอนที่หมอเขาพูดอ่ะคือตอนเขาดันแบบไม่เจ็บใช่ปะไม่ออก หมอเขาก็พูดกับหมออีกคนว่าตัวใหญ่มาก
นี่น่ารักมากเลย
แล้วก็หมอเปิด หีแม่ใหญ่ออก
ไม่น่าใช่เรื่องหีแม่ใหญ่ไม่น่าใช่ เนาะไม่น่าใช่เรื่องหีแม่ใหญ่
คนเยอะเฉย
เขาบอกโกนบ้างหรือเปล่าคะ
เราบอกอ๋อ
มึงไม่ยอม rebonding มาก่อน
ยืดตรงเหรอ
ใช่ใช่โกนบ้างหรือเปล่าคะ
เออ
ชอบสุดคือตอนสวนตูด
ส่วนตัวคือยังไงอ่ะ
เขาต้องทำทุกคน
ทำทุกคน
เพราะว่าเวลาอึแอะไง
ใช่
เราเบ่ง
เดี๋ยวเบ่งเดี๋ยวมา
บุโกะจะรู้บ่อยใช่ไหม
คลอดทุก
เคยเป็นช่วยเป็นหมอช่วยไงช่วย
เคยทำคลอดอยู่บ้าง
เออ
ตอนสวนนี่อยากขี้ใส่หน้าหมอ
แต่ต้องอายหมอ
ไม่ต้องอายหรอก
ไม่ได้
คือไอ้ยอมศึกษาเหรอ
หมอผู้หญิงผู้ชาย
หมอผู้หญิงไทย
น้ำวัวน้ำวัว
ผู้หญิง
ขี้ผ่านสาย
ไม่เขาให้
เขาขี้ออกเลยเขาปื้ดทีเดียว
ใช่เขาแอบอ้างไว้ไปขี้ในห้องน้ำ
เออเขาแบบสวนบึ้ดเข้าไปก็กั้นไว้ก่อน
พี่บุ๊กอ่านแล้ว
ทำไมฉันรู้ว่าเนาะเหมือนเราแบบเคยโดนสวนเนาะ
อย่าร้องมึงต้องจำเสียงกูไปตลอดชีวิตแหละจำเอาไว้
นี่ลูก
นี่ทำพิธีมอบ
ทำหอมหน่อย
มือเค็มหรือเปล่ามือเค็มอย่า
เออเดี๋ยวของเรา
ผัวมารับผัวมารับ
อันเนี้ยแพทอันเนี้ยดีถือว่าดีนะ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องคืนไอ้บุ๊กคงไม่มีลูก
คืออะไรต้องหอมของบุ๊กกับต้นหอมนะคะ อันนี้คือเขาตีโป่งที่สุดเลยนะได้เท่านี้แหละ
จริงเหรอ
ทางร้านบอกว่าเกิดโป่งวันนี้เนี่ย
ได้ค่ะโป่งวันนี้ก็ขาดแล้วค่ะคุณ
หมอบอกว่า
ให้ใครให้พี่เบนถ่ายไหม
หมอบอกถ้าโป่งว่าเอ๊ะคนถามว่าถ้าเกิดโป่งกว่านี้เนี่ยจะแบบ
อ๋อไม่เออให้หนูไลฟ์ให้
พี่ซันมา เอาหูรับมอบหน่อย
รับมอบ
แป๊บนึงให้หลานหรือให้ผัว
ให้หลาน
อ๋อไม่เห็นหน้าเลย
เอามันใกล้ๆอย่างเงี้ย
ใกล้ๆมันใกล้ๆมัน
เออมาเออขึ้นบนเตียงไหมขึ้นบนเตียง
เอามุมนี้ดีกว่าพี่เก๋จะได้หน้าหนูไม่ใหญ่มาก
โอ้โหลำใหญ่มาก
เดี๋ยวกูต้องกดให้พี่บุ๊กก่อนก็ได้ไม่เออ
หนึ่งสอง
แม่บอกทำอะไรก็เกรงใจหัวกูบ้าง
สองคือจากเฟรมรถเนี่ย
หัวเว่ยบ้างหัวเว่ยหัวเว่ย
หนึ่งสอง
ถ่ายอยู่ค่ะถ่ายอยู่
พี่แพทพี่เจนตด
ไม่ได้โตด
ไอ้ทีนะคะกล้องมุกนะหนึ่งสอง
เหม็นเหมือนขี้
อีดอกกูไปโดนน้ำเกลืออะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ขอบคุณนะคะ
แล้วยังไงอะข้างหลังอะ
อ๋อไม่มีอะไรหมอรักก็ทายไงว่าจะท้องก่อนแต่ง
อ๋อได้เหมือนกัน
ไม่แม่นไหม
เรซซิ่งน่ารักมากเลยอ่ะ
เนาะ
เมียคนไหนก็ไม่รู้ท้องก่อนแต่งถามหมอรัก
แม่นนะจะบอกให้
อ่ะเดี๋ยวเปิดดูแพ็กเกจการคลอด
เมื่อกี้ในดีฟแล้ว
เลยนะ
แพ็กเกจลูกแฝดแต่บอกเอาของผู้ชายมี2ลูกพอดี
แมวฟรีก็ใกล้แล้ว
เดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้า
ฉันโด่ง
กูกลัวผัวเมียน้อย
ไม่มีหรอกอย่างเงี้ยนะ
ทิ้งกูไปกูก็หมดแล้ว
เก็บได้เลย
เมื่อกี้นั่งอยู่ในรถทะเลาะกันอยู่นะถ้าเกิดบอกแล้วบอกว่าก่อนแต่งก็ใช่ละ ตันสวยว่ารุ่นนี้ท้องไหน
ไม่แต่ดีแล้วนะ เพราะว่าเรายังไม่แก่ไง
แม่ขาวแม่ขาว
เหรอ
นี่แม่เนี่ยเอาไปม้วนๆเตะเลย
ไม่ใช่เม่น นางนี้ด้วยความนาง ถ้ากูคลอดลูกเสร็จต้องเดินตามลูกกูเลยนะเขาแบบลูกดูเปลี่ยน
ลูกสลับ
ไม่กูโดนเปลี่ยนลูกดูเล่นละครเยอะไปคิดไปนู่นไปนี่ เดินตามนะเดินตามเลยนะ
โดนสลับใช่ไหมโดนสลับ
ไม่แต่เราเอาสลับก็ได้นะเผื่อของใครน่ารักกว่า
เอาไปสลับเป็นลูกครึ่งมานะ
สลับไปลูกครึ่งเตียงข้างๆนี่เหรอ
สูงเนาะสูง50
สูง50เซนสูงหนัก
ตลอดเลยชอบหมดเหมือนแม่
นอนเป็นแม่
แม่ก็นอนอย่างเงี้ย
แม่นอนอย่างนี้เลย
แม่นอนอำตลอดเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีกระตุกนิดนึงมีช่วงตกเหว
เหมือนกันเลยอ่ะแล้วเอาหน้าไปชี้ๆเลยเปล่า
ไม่รู้จะโดนหัวนมแพทหรือโดนหน้าหลาน
แม่
เนี่ยฉันถ่ายให้อย่างนี้ดีกว่า
แม่
แลกกันถ่ายนะ
มันจะร้องเขารู้รู้ร้อง
ยังไงวะ
แม่นางตื้นตันนะแนน
ตื้นตัน
แต่ว่าแม่หนาวไงกูเลยมาคุมให้ก่อน
เดี๋ยวถ่ายรูป
หนึ่งสองสามหน้าแพทเป็นสุกมึงเนี่ยต้นหอมเลยหนึ่งสองแพทสวยจริงๆอ่ะ
เอาให้เบส
ถ่ายฉันด้วย
ให้เบสถ่ายให้
เอากล้องนู้น
โอเค
จับกล้องอยู่
แม่สนุกไหม
เอาแบบไหนดีอ่ะ
คือไปทับเข็มอีแคปอีนี่ก็แขนลง
พี่ปอนะจ๊ะเขาเรียกว่าโฟนอิน
คู่เลยสิ
โฟนอินจากมาเลเซีย
มาเลเซียมาเรียมาเลเซ
นะคะ
คำว่ายินดีมีกี่คำนับสิ
ไม่ควร
ไฟอีแพทมันดีหน้ามัน
น่ารัก
อันนี้ของพี่ฝนให้ก่อน เหลืองนี่พี่ฝน ถ่ายส่งพี่ฝนด้วยนะ
ของพี่ฝนออร่ามีนะคะ
ตัวใหญ่มีกล้ามหน้าอกด้วยนะ
เช็คของเหรอ
เช็คของเหรอพี่หอม ใหญ่ชัวร์
ไปดูสิลูกเหมือนกัน
ไม่บีบเล่นกับตัวอยู่ข้างหลัง
อุ้ยแต่ว่าไซส์เท่าพ่อนะ น่าจะตอนโต
ไซส์เท่าพ่อหมายถึงพ่อมันไซส์ถึง
ตอนเด็ก
อุ้ยแม่คนเรา
ขำขาดใจขนาดนั้น
ชอบแนวนี้
แม่หิว แม่หิวข้าว
ใช่เพราะว่า
แม่หิว
ตอนอัลตราซาวด์อ่ะหมอบอกว่ายังไม่เคยเจอแบบซาวด์แล้ว
เด็กควยใหญ่ขนาดนี้ ก็หนูอยู่ด้วยวันนั้นน่ะหมอ
หมอพูดว่าควยใหญ่
หมอพูดเลยควยใหญ่มาก
หมอนี่จบที่ไหนมา
ถึงว่าเมื่อกี้ที่จอดรถหมอเต็มเลยอ่ะมีที่จอดรถคนมาเยี่ยมให้
ใช่เพราะเป็นสาวโรงพยาบาลสัตว์เกษตรไง
หนูไม่ตื่นเลย
ไม่ตื่นเลยเหมือนแม่มันเลยใครจะเล่นจะตายห่าไงก็หลับตลอดเวลา
ท้ายเขารับขวัญ
เออ
3665
งวดนี้ 3665 แทงรัว 50 411
นับแทน
เดี๋ยวถ่ายรูป
ใครถูกแล้วก็โอนเดี๋ยวเราส่งเลขที่บัญชีไป
เอาด้านนี้ไหมถ่ายด้านนี้ไหม
ได้หมดเลย
จะได้ไป
ผัวตื่นเต้นไหมผัว
เวทถ่ายใช่ไหม
ก็ตื่นเต้นครับ
พี่เป็นยังไงอันนี้ของพี่ฝนใช่ไหม
ช่วงนี้เรื่องตื่นเต้นเยอะ
โอ้สงสารเอ็นดูกูชอบ
เรื่องตื่นเต้นเยอะ
อ๋อ
พอมีลูกเราไม่ตื่นเต้นแล้วถึงจะตื่นเต้นมาแล้ว
กำไรชีวิต
คุณแม่จะเอา
รับแทนหน่อยเดี๋ยวให้เห็นพี่แพทด้วย
อันนี้
ได้ไหม นับแล้ว
อันนี้ของพี่ฝน
กูคนเดียวแหละไม่มีผัวมา
ไปสองใบ
ไปสองใบ
น้ำมันรถ
อันนี้ของพี่ฝนเอาละมีรับขวัญหลาน
เราพี่ฝนไปไหนอ่ะ
พี่ฝนไปเกาหลีไปทำหน้า
ฮะเขากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ ขอบคุณพี่ฝนเอาละมีอีกทีหนึ่งโชคดีขอก็เลย
จะรับถ่ายอย่างนี้หน่อยแม่ถ่ายให้หน่อยดิ
ให้ออฟอ่ะถ่ายให้ไม่ออฟ
มาหนูถ่ายให้เอง
เฮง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 
เพลงนะกำไรชีวิต
รวย
รวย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 อ่ะเบส
ใกล้ๆนะ
แม่อาปากได้ไหมลูก
เป็น signature เหรอ
โอเคค่ะ
อีกนานไหมอีกนานไหม
เดือนหน้าแล้วเจ๊เจอกันนะแต่หนูคลอดเองเนี่ย
คลอดแบบแม่นาคอะออฟฟี่บอกเมื่อกี้
เอาเกลือกรีดเอาเกลือกรีด
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ออฟ
โทรศัพท์พี่ออฟ
ขอบคุณครับเอก
ของน้ำพี่ไป
ส่งให้ด้วย
อ่ะต่อไปเจจะรับขวัญหลานทอง5 บาท
พี่เจเดินมา
อันนี้เขารอดู
เงินมูลค่า100,000 บาทค่ะ ขอเลขบัญชีด้วยค่ะ
เดี๋ยวส่งให้ไม่ได้บัญชีแมทอยู่
เอาอีชีสอ่ะ
ชี้ดอ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
รวมกันจะไม่
นี่พี่โก้เอามาถ่ายรูปเร็วๆของพี่โก้อยู่ไหน
โก้อยู่ไหนรถมอเตอร์ไซค์คันนึงให้หลานเลย
ใช่
อยากเห็นหน้าหลาน
แหวนสลึงตีโป่ง
อ๋อสลึงตีโป่งใช่ไหม
คือนี่ยังไม่มีลูกไม่มีผัวไม่แต่งงานเดี๋ยววงนี้นะจะเป็นสมบัติของเลสซิ่ง
อ่ะอีเจนพูดแล้วนั้นนี่ save ไปแล้ว
วงนี้นะคะจะเป็นมรดกของเลสซิ่งใน
เพราะว่าเจนกล้าให้เพราะนี่ซื้อจากสำเพ็ง199
อย่าอ้าปากใส่มาอย่าอ้าปากใส่ป้าสิลูก
ทำไมอ้าปากเยอะจังเลยลูก
หลับลึกง่วงเลยดิแต่จริงปกติช่วงนี้คนนางนอนเนาะ
ใช่ใช่
นางจะตื่นกลางคืน
เหมือนพ่อ
ไม่เหมือนแม่ฟังเพลงตืดก็ไม่ได้นะพุงโยงโยงโยงอะไรแต่ก่อนอ่ะ
อันนี้ในเพจใช่ปะ
แม่หิวยังเดี๋ยวหนูหักขาให้
ไม่ค่อยได้
หักแขนให้กูก่อนเลยกูหิว
แม่หนาวหรือเปล่า
แม่บอกไม่สนิทจะติดหวาน
เพราะว่าคนตามแบบรวดเร็วเกิน
ลูกหลานหลานแต่งหน้าเข้มมากอ่ะ
ไม่ได้แต่ง
อุ้ยโกโก้ใครแต่งให้เก่งแต่งให้หรือแต่งเอง
ตื่นตั้งแต่ตี
มวนผมด้วย
เวลาพูดจิบปากจิบคอ
มันนะมัน
นางนอนเก่ง
นาง
สวยขึ้น
ที่นางไปเล่นกับพี่บุ๊กอะ
มันเก่ง
หนูฮา
เนี่ยเหรอไม่ต้องเก่งค่ะ
เออ
อย่าให้อ้วนนะต้องดูแลหุ่นนะหน้ามันสวยนะรู้ว่า
อันนี้คือเพื่อนของพี่เบนนะ
กินน้อย
พี่เบนผู้บอกว่าช่วงนี้มีเรื่องตื่นเต้นเยอะ
เอาน้ำเนื้อให้พี่ออฟกิน
โอ้นี่
โอ้ตลอด
ใหญ่สุดเลย
มึงใหญ่มากเกทับทุกคน
เกทับเสียโกโก้
เออเขาบอกแล้วเลยให้เราอยู่แล้วก็ให้รีบทำก่อน
มือใหญ่เวอร์วัง
โอ้ย
โอ้โห
เบนมาถ่าย
พี่เบนเข้าไปสิอ่ะ
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ขอจับ
กล้องเลย
ยังดีกว่า
พ่อห้ามหนีไปไหนนะ
พ่อหนีไปไหน
พี่ฮาร์ดพี่โก้มาเร็วทุก
พี่โก้มา
โกโก้อะไรเนี่ยข้างในเนี่ย
โกโก้สำลีเปล่าๆ
โกโก้สำลีเปล่าๆมาทำไมอ่ะ
แหมพอบอกให้ทองกดไลค์กันใหญ่ เธอไม่ได้
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องเมย์กล้องเมย์กล้องนี้กล้องนี้กล้องใหญ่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 
ทุกคน
เออทาง
เออ
เจนก็มันเมนเข้าไปด้วยสัตว์อ่ะ
เอาแป๊บนึงนะคะ
แก๊งชายล้วน
พี่เจนเล็บติดฟันอ่ะ
รอดอรอหวย
ตัวไม่เข้ามา
แก๊งชายล้วนนะคะแชร์ไปอีแอนอีเหี้ยมึงนี่นะ
ยินดีด้วยนะคะ
เช็คของก่อน
เย็นดี
เช็คของด้วย
ไม่อีเพชรบอกเอาไฟมา
กัดดูก่อน
แม่ซื้อมุกแม่ซื้อมุก
อันนี้ให้แม่ดิไม่ได้ให้ลูกกันดิเนี่ย
ให้ลูก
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 ได้หมดมีกำลงกำไร
เนี่ยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวทองขึ้นค่อยขาย
พี่เก่งก็เสียพี่เจน
พี่เก่งก็เอ๊ะแผนคิดดังไป
หนูมีลูกพี่เก่งหลับด้วยเมื่อกี้ขึ้นอืด
ยังไงโกโก้อยากมียัง
เดี๋ยวลองก่อนลองก่อน
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยววันหลังมาใหม่ พี่หอมสวัสดีพี่โบกสวัสดีค่ะผัวพี่หอมสวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่หอมว่ะพี่น้ำแรงมาก
ดีแล้ว
บ๊ายบายทุกคนนะ
เจอกัน
หล่อเนาะ
ว่าโตขึ้นที่คุ้มจองนะคะ
เออเดี๋ยวพี่แต่ว่าจะแบบจะผ่านอะไรเข้าวงการก็ไม่ได้แล้วนี่เขาอยู่ตรงนี้ละเขาก็มีโมเมอร์ของเขานะเออ
น่ารัก
สวัสดีค่ะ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 คุณย่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนสองคนนะไม่รู้เหมือนใครนะแต่เหมือนสองคนอะ
ไม่เปิด
ขวามึงจะ
ไม่ไปยื่นที่ตู้จะอัปเดตอ๋อแบงค์อะไรวะ
พี่เบลดูวาวุ่นนะเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวก็ไปนู่นไป
กสิกร
ไม่เอาทำหน้า
เลยเดินเลย
สวยคุณแม่ยังสวยอยู่
ทำไมไอ้ตัวเล็กมันอ้าปากอย่างเดียวเลยอะ
พี่แนนพี่แนน
หายใจกับแม่
หมาทำไมน้องอ้าปากตลอด
แม่อยู่ข้าวยัง
นั่นเหมือนใครเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
แม่เลย
ตอบมาว่าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
ตอบแล้วเราอ้าปากเหมือนแม่ค่ะ
นอนท่าเดียวกันเลย
ขาดแต่แป้งพม่า
โอ้โหใช่เลย
ขาดกันแม่
ขาดแต่แป้ง
ทาหน้าขาวๆใช่เลย
นอนสะดุ้งเลย
ฮะยังไม่ชินดิ้นเนี่ยดิ้น
3.6 โลเนาะ
เกือบ7
เจ๊ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ตัวใหญ่
3665
เกือบ3.7 โลใช่ไหม
เดี๋ยวไปก่อนเนาะแต่แม่เขาจะต้องฝึกให้นุ่มดิวนม
เออ
แม่จะให้